ไม่มีลืมเลยรสชาติ
เหมือนเมื่อคืนอร่อย
นั่นไง
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดที่มีทั้งทะเลภูเขาและวัฒนธรรมที่หลากหลาย ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรม @T Boutique เป็นโรงแรมสไตล์บูติกระดับ 4 ดาว ตั้งอยู่ที่หาดคลองวาน ห้องพักกว้างขวางสะอาด และมีวิวทะเลที่สวยงาม บรรยากาศเงียบสงบเหมาะสำหรับการพักผ่อน แต่ทริปนี้ไม่ได้มีแค่การพักผ่อนเท่านั้น เพราะเราจะพาคุณผู้ชมไปล้วงสูตรเด็ดจากเชฟฝีมือดีของที่นี่กัน ซึ่งเมนูนั้นก็คือ แกงคั่วใบชะพลูเนื้อปูนั่นเองครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่เอ๋
ผมสวัสดีพี่แป๊ะ
อ้าวพี่แป๊ะอยู่นี่เหรอ
พี่แป๊ะ คุณผู้ชม
สวัสดีครับ
ชื่อเชฟสุทนนะ
ขับรถมาเที่ยวกันถึงประจวบคีรีขันธ์คุณผู้ชมอยู่อำเภอเมืองเรามาที่ตำบลคลองวานตรงนี้เป็นชุมชนประมงเล็กๆคุณผู้ชมน่ารักมากนะฮะคุณผู้ชมกำลังหันหลังให้ทะเลอยู่นั่นนะนี่เราหันหน้าให้ทะเลสวยมากตรงนี้เป็นคลองวานแล้วเมื่อคืนเราพักที่นี่ฮะ @T Boutique Hotel เราเป็นทริปมาล่องใต้แบบใช้รถบัสมาสบายๆกับสยามซิกเนเจอร์
สุดยอดนอนหลับสบายเหมือนนอนอยู่ขึ้นเครื่องบินเลยมันแบบนุ่มเงียบไม่ค่อยได้ยินอะไร
ลิมูซีนบัสคุณผู้ชมครับ โอ้โห นี่
ยกเว้นตอนที่คนขับก็บีบแตรปลุกเราว่าถึงแล้วให้ลงไปฉี่อะไรอย่างนี้
หรือว่าเข้าห้องน้ำบนรถก็ได้นะครับเดินไปเดินมา
เข้า ห้องน้ำ
ห้องน้ำรถเรียบร้อยนั่งทานอาหารบนรถนะครับมีมุมทานกาแฟสบายๆเราเลือกพักที่นี่จากกรุงเทพมา4ชั่วโมงแล้วที่พักก็ดูทันสมัยนะฮะมี 50-60 ห้องนั่นเนี่ยประมาณนี้
90
มี90ห้องเลย
90
90ห้องนะฮะไม่ได้ใหญ่มากเป็นแบรนด์คนไทยนะฮะดูแลแบบคนไทยอาหารไทยอร่อยอร่อยแล้วที่เราทานแล้วเราติดใจมากคือแกงคั่วใบชะพลูเนื้อปูก็เลยบอกว่าให้พี่แป๊ะกรุณา
อ๋อ แกงคั่ว
ทำให้ดูหน่อยคุณผู้ชมจะได้ทราบว่าแกงคั่วใบชะพลูเนื้อปูของที่เนี่ยที่ผมชมกันว่าอร่อยเนี่ยเป็นยังไง
พี่แป๊ะเชิญครับ
ใช่ครับ
โอ้นี่สองหัวช้อน
ของหัวช้อน
ใช่ไหม
ครับ
แกงคั่วที่
อันนี้ไฟประมาณกลางๆไหม
ไม่มีการคั่วเลยนะคุณผู้ชมฮะ
ไฟกลางๆครับ
ไฟกลางๆอย่าไฟแรง
แล้ว
แต่เราใช้คำว่าแกงคั่วกัน
เดี๋ยวกะทิไหม้
เราเคี่ยวให้แตกมันครับ อันนี้
เครื่องแกงได้ใช้อะไรบ้างหอมกระเทียมพริกแห้ง
ใช่ครับ
แล้วมีอะไรไหมพริกไทยไหม
แล้วก็ มีกะปิมีผิวมะกรูดข่าตะไคร้กระเทียมเราใส่เยอะได้ข่าเราใส่เยอะ
พริกแห้ง
ฮะ
ได้เพื่อมันจะได้ไม่ขมครับ
จำได้แล้วนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศเดี๋ยวนี้ต่างประเทศมีขายหมดแล้ว
พริกแห้งพริกไทยใส่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าไม่ต้องการเผ็ดก็
ใส่ครับ
อ๋
พริกไทยหน่อยเพราะว่าแกง
ครับ
อ
ใต้ต้องมี
พริกไทยเม็ดครับ
ครบครบ
ร้อนๆหน่อย
กะทิก็จะอยู่ประมาณ200 กรัมครับ
หัวกะทิฮะ
หัวกะทิก่อน
หัวกะทิ 2
หัวกะทิ
ให้แตกมัน
ขีด
ครับ
ก่อน
2 ขีด
นี่เขาก็เริ่มแตกแล้วครับ
เริ่มเอา
อันนี้ไฟ
อันนี้
หางเข้าไป
กลางๆนะครับ
ครับอันนี้เราก็ใส่
แล้ว
หนึ่ง
เอาหาง
หางกะทิ
สองเพราะแตกมันมากก็ไม่ได้
เข้าไป ฮะ
แตกมันมากจะเยิ้มจะกินไม่อร่อย
ครับนี่ก็จะประมาณนี้
แล้วให้พอให้แตกมันเบาๆพอแล้ว
นะ
นี่เราก็เบาไฟลง
คุณผู้ชม เจ้าแกงคั่วเนี่ยแกงคั่วกะทิแบบนี้เป็นอาหารโบราณโบราณเลยทีเดียวนะครับ
พอเริ่ม แตกมันแล้วเราก็ปรุงรสครับ
นี่แตกมันสวยแล้วปรุงรสแล้ว
ครับ
นี่เราใส่เกลือลงไปหน่อย
อันนี้ใส่
เร
นึง
เกลือครับ
ิ่มที่เกลือเกลือนี่จะคลาสสิกมากจะมีความเค็ม
เกลือกันนิดเดียว
ใ
แบบ
ครับ
อะไรใส่เกลือลงไปนิดนึงจะมีความ
ส่สัก หนึ่งช้อนหวานถ้าไม่อร่อยนะให้ดีดหูเลย
แล้วก็เป็นน้ำตาลครับ
นี่
ใช้
น้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาลทรายนะครับ
ก็ประมาณนี้
ประมาณ2ช้อนหวาน ช้อนทีก็ได้
ครับ
แล้วก็น้ำปลาเราก็นิดหน่อยเพราะเราใส่เกลือไปแล้ว
นะครับ น้ำตาลก็ประมาณ 1 ช้อนไหม เรามีเกลือแล้วประมาณ
ต้องการความ
ครับ
ให้หอมนะ
หอม
ครับผม
อูมามิของ
ให้หอม
ให้หอม
โปรตีนในน้ำปลานะครับเท่านี้เลยเท่านี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ เท่านี้เองครับแล้วเราก็เปิดไฟให้แรงเลย
คือ
โอ้นี่ง่ายมาก
มีน้ำปลาให้
ครับ
ง่ายมาก
หอมทะเลหน่อย
ครับ
ถ้าในช่องฟรีซคุณผู้ชมมี เครื่องแกงอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะกะทิมาคันไม้คันมือ
แล้วเราก็ใส่ ใบชะพูครับ
โอ้ใส่ผักมาเยอะอย่างนี้เลยเหรอฮะ
เปลี่ยนอย่างอื่นก็ได้
ครับผมเดี๋ยวหดครับเหลือ
เดี๋ยว
เหรอฮะ
นิดเดียว
มันจะยุบ
เดี๋ยวมันจะยุด
มันยุบ
แต่ไม่ใช่ปูนี่อะไรเนี่ยครับ
ถ้าไม่รวมก้านอันนี้เสด็จมาอย่างนี้50 กรัมครับผม
กะทิ
อัน
หอม
เครื่อง
นี้ก็
กะทิแล้ว
แกงนะแล้วก็โดนกับใบชะพลูนะกลิ่นเขาจะมาแบบ
ใช่ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ
คลาสสิก
แค่นี้เองเหรอ
แล้วก็ใช่เนื้อปูเนี่ยเราสุกแล้วเราไว้โรยหน้าเอาครับ
แล้วปูเราไม่ใส่เหรอ
อ๋
อ๋อปูนี่เรานึ่งมาแล้วหรือ
นึ่งมาแล้วครับ
อ
ลวกมาแล้วเรียบร้อย
แกะมาเรียบร้อยโอ้โห
นึ่งมาแล้วครับ
โอ้นี่ใส่อ๋อโรยหน้า
โรย
ครับ
เลย
เข้าไปแบบนี้ โอ้โหดูคุณผู้ชม เดี๋ยวก็รู้หน้าตาเหมือนเมื่อคืน
แล้วก็ให้ถ้วยมาให้ช้อนผมมาใหญ่มากเลย
นี่ช้อนอยู่ในนี้อยู่ในนี้
ฮะ อันนี้มันผ้าเช็ดปากไหมเนี่ยกระดาษเช็ดปากไหมอ๋ออยู่ในอ๋อ่ซ่อนไว้
นี่แกะมา นี คุณผู้ชมดู
โอ้โหซ่อนไว้ไม่ให้มือโดน
ผ้าเขา โลโก้เป็นหางปลาวาฬนะตรงนี้ตำบลคลองวานน้องวานอยู่แถวนี้คุณผู้ชมฮะนี่คือชุมชนชาวประมงน่ารักน่ารักฮะคุณผู้ชมรออยู่นี่
ไม่มีลืมเลยรสชาติ
เหมือนเมื่อคืนอร่อย
นั่นไง
เค็มหวานหอมมาเบียดกันมาเลยครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีความอร่อยของเนื้อปูใช่เผ็ดแหลมตอนท้ายๆนะทิ้งความเผ็ดร้อนด้วยมีพริกไทยด้วย
จบด้วยเผ็ด ร้อนไงมีพริกไทยที่ว่า
อันนี้คือดูเดือดมากต้องทานกับข้าวนี่คุณผู้ชมถ้าคันไม้คันมืออยากทำอาหารแบบนี้คุณผู้ชมฮะเครื่องปรุงก็ไม่มากนะครับแล้วก็รสมือก็ประมาณที่ผมเล่าให้ฟังวัตถุดิบสดๆออกมาแบบนี้เลยนะมื้อเที่ยงคุณผู้ชมรับรองว่าจะอร่อยขึ้นเยอะฮะแล้วเนี่ยทานไปด้วยถ้าเป็นไม่ได้ตักข้าวมาทานด้วยกันคุณผู้ชมครับ
ถ้าผู้ชมมาทานกับของเชฟสุทนนะ
ครับ
รับรองเลย
ฮะ
มันจะมันคอไปอีก3 วัน
อร่อยจริง
ไม่ได้ยอ
คุ้มค่ากับการขับรถมาอยู่กับชุมชนชาวบ้านชาวประมงแบบนี้นะฮะแล้วรสชาติแบบนี้เลยคุณผู้ชมฮะ
ต้องจำรสชาตินี้เลย
ต้องจำไว้เลยคุณผู้ชมฮะ และนี่คือเรื่องราวของรอบจานรอบโลกครับเราเจอยอดฝีมือที่ไหนก็พยายามให้เขามาทำโชว์ทำให้คุณผู้ชมทำกันไปด้วยนะครับ
อย่าให้เราเจออย่าให้เรารู้เราจะขอดูสูตรของคุณ
นี่
เพื่อให้ท่านผู้ชมดู
นี่
แล้วก็ไปทำกินกันในครอบครัวและจะทั้งครอบครัวจะบอกว่าสุดยอด
ครับ นี่ แล้วสัปดาห์หน้าเราไปไหนกันอย่าลืมติดตามรอบจานรอบโลกครับวันนี้เรา3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับเชฟแป๊ะ
ครับขอบ
ครับ
หรือว่า
ครับ